พยายามจะบอกให้เพื่อน ขยับเข้ามารับบอลนะครับโชติกะเหมือนตา ณัฐกร เล่นสั้นๆให้มา ชยสิทธิ์ปภูคืนณัฐกรแล้วย้อนมาให้ครับตรงนี้เจษฎากรลองยัดที่เสาแรกแล้วก็1-0ครับโอ้โหสกอร์แรกมาเลยครับในช่วงนาทีที่10ของเกมเท่านั้นครับและเป็นทางด้านภัทรบพิตรที่ได้เฮก่อนเลยครับจากจังหวะนี้ครับ โอ้โหแฟนๆตามมาเชียร์เนี่ยได้เฮก่อนครับภัทรบพิตรครับ โอ้โหแล้วสังหารลูกนี้ไม่พลาดครับทางด้านเจษฎากร ปารารักษ์ครับ จังหวะจ่ายของทางด้านนี่แหละครับณัฐกรรัตนสุวรรณครับโอ้โหแล้วยัดเสาแรกเลยครับพิพัฒน์เอาไม่อยู่ครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับฉีกตัวเองให้แล้วตามไปรับบอลแล้วเล่นบอลกันตามสูตรเลยครับสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ณัฐกรจ่ายและเจษฎากรจบครับ 1-0 ที่ภัทรบพิตรขึ้นนำเทพศิรินทร์ครับ ครับ3คนณัฐกร ยังได้ แล้วจะของมันเล่นตรงนี้ติดที่ธันวา ปฏิพัฒน์ลงมาเชื่อมตามแล้วนะครับปฏิพัฒน์จันหอมแล้วจิบขึ้นหน้ามาตรงนี้ได้สกิดเปลี่ยนทางแล้วมีสัญญาณฟาวแบบนี้ก็น่าจะจุดโทษเลยครับ โอ้โหเอาครับแล้วเป็นซอฟฟานสันหล่นที่เรียกจุดโทษได้ครับ จังหวะออกมาตัดของประพจน์คงเจริญเลยครับแล้วเป็นซอฟฟานที่ถึงบอลก่อนครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้เดี๋ยวย้อนดูตรงนี้ครับจังหวะยกยาวขึ้นไปของปฏิพัฒน์จันหอมครับแล้วในกรอบตรงนี้เป็นซอฟฟานที่ถึงบอลก่อนครับแล้วออกมาไม่เจอบอลครับ ทางฝั่งของประพจน์คงเจริญครับแล้วผู้ตัดสินเนี่ยก็เป่าเป็นจุดโทษเลยครับ เอาครับโอกาสลุ้นตีเสมอของเทพศิรินทร์มาแล้วครับ ภาพจับมาที่ซอฟฟานเลยครับ จะยิงเองเลยไหมครับจุดโทษลูกนี้ครับ อาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยครับ แต่ดูจากภาพช้าก็ค่อนข้างชัดนะครับซอฟฟานเนี่ยถึงบอลก่อนครับ ก่อนที่จังหวะสุดท้ายเนี่ยจะไปชนกับประพจน์คงเจริญครับผู้รักษาประตูทางฝั่งภัทรบพิตร แล้วคนยิงเนี่ยเป็นทางด้านของธีรพัฒน์ตีสมุทรนะครับ หมายเลข3ของทางฝั่งเทพศิรินทร์ครับ จะดวลกับประพจน์คงเจริญ ธีรพัฒน์วิ่งมาสัดโอ้โห พุ่งไปเซฟได้แล้วสุดท้ายออกหลังครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับเทพศิรินทร์ครับโอ้โหแล้วลูกนี้เป็น super save เลยครับประพจน์คงเจริญ โอกาสตีเสมอมาแล้วแต่ไม่เอาครับเทพศิรินทร์ โอ้โหดูครับช้าเลยครับ ซอยเท้าดึงจังหวะครับธีรพัฒน์แล้วไปถูกทางครับประพจน์ แล้วตกดีโอ้โหตัดกลับมาได้เลยครับ โอ้จุดโทษไม่ได้แต่ว่า set play ได้ครับ โอ้เราเป็นทางด้านธนัททรัพย์เพชรแสนครับ โอ้โห จุดโทษไม่เอาครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ เล่นเตะมุมจังหวะต่อเนื่องเลยครับแล้วป้ายต่อมาให้ตรงนี้แล้วหูมงไปเสาไกลกับธนทรัพย์ ดูครับ วางเข้ามาแล้ว ป้ายคือแล้วหูธนทรัพย์มงสะบัดไปเสาไกลแล้วประพจน์คงเจริญเนี่ยยืนอยู่เสาแรกเลยครับแล้วไม่ทันครับ นึกติดธนากร ตรงกลางมีพื้นที่เลยครับเจษฎากรไหลมาให้เจ้านี้จับหนึ่งจังหวะแล้วซัดลูกเดียวโหตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ไม่ได้ครับโหลูกนี้กิตภาหนูแย้มครับได้วางเท้ายิงเน้นๆแต่ว่าไปตรงตัวทางด้านพิพัฒน์ โอ้โหเสาแรกตรงนั้นยังกินไม่ได้ครับภัทรบพิตรแล้วลุยกลับมาช่องนี้เลียดเลียดก็เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ2-1ครับภัทรบพิตรขึ้นนำทางด้านเทพศิรินทร์ครับและได้ประตูจากเศรษฐกรปารารักษ์ครับวันนี้เหมาคนเดียว2ลูกเลยครับ โอ้โหเนี่ยจังหวะก่อนหน้านี้เนี่ย super save นะครับ โอ้แต่สุดท้าย มาโดนลูกนี้ครับ ดูครับยกมาแล้วเกี่ยวช่องนี้แล้วเร็วกว่าครับ ฉกตัดหน้าแล้วยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ดูครับมองแล้ว นี่เป็นจังหวะก่อนหน้านะครับ ติดเซฟครับแล้ว พอตรงนี้เคลียร์ไม่ขาดครับ แล้วจับจังหวะเดียวเนี่ยหลุดเลยครับเจษฎากรปาราลักษ์ครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้เนี่ยพิพัฒน์ก็หมดสิทธิ์เลยครับ เกมอยู่พักใหญ่เลยครับเทพศิรินทร์ ธันวา ลุสกี ลุยมาครับลุสกี จะเล่น 1-2 ไม่เข้าใจกันกับซอฟฟานครับลุสกีแล้วจะย้อนเลยครับ ให้มา เจษฎากรดึงแล้วลุ้นแฮตทริกอยู่ตรงนี้แฮตทริกไหมแฮตทริกครับโอ้โห เจษฎากร ปารารักษ์ครับ สังหารลูกนี้ก็3เลยครับภัทรบพิตร ย้อนดูกันหน่อยครับนี่ครับแตะหลบมาแล้วตรงนี้ มันปลายมือจริงๆเลยครับพิพัฒน์ประคองพันธ์ครับ ไม่ทันครับแล้ว คนเดียว3ลูกเลยครับวันนี้ครับเจษฎากร ปารารักษ์ครับ ล็อกตรงนี้ครับบอล พันแข้งพันขาปิติพัฒน์เลยครับแล้วพยายามจะเอื้อมไปปัดของพิพัฒน์ก็ไม่ทันเลยครับ 3-1 ครับภัทร